ไอ้เฟืองเอ้ยไอ้เฟืองกูมีเรื่องเอามาให้
เฮ้ยไอ้ดำเกิงมึงบอกมีเรื่องมาหาครูเฟืองมีเรื่องอะไร
เออมีเรื่องอะไรให้มึงออกมาละดูหมาให้กูด้วยอย่าให้หมามันกัด ของกูได้เออของกูได้
หมามันติดสัตว์เอ้ยกันอยู่หลังบ้านมึงจะกลัวหมามันไปทำไม
เออไปทำไมมันจะออกมากัดนะกูหรือเปล่า
เอาถ้ามึงเป็นหมาเล่ามึงจะออกไหม
เออมึงจะออกไหมจะออกทำไมล่ะให้เสียเวลา
ถ้าใจเดียวก็หมามึงก็ปลอดภัย
เออมึงก็ปลอดภัยถึงวันประชันงานประจำปีระวังตัวให้ดีนะไอ้ชิบหายเออนะไอ้ชิบหายหากใครแพ้ก็เลิกเป็นครูไม่มึงก็กูไม่ใครก็ใครเออไม่ใครก็ใคร
ประเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไป ประเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไป
ไปพวกเราทั้งหลายไป กลับบ้านกันเถอะไปคุยรู้เรื่องแล้วอยู่ที่พวกกัดกันหูหลุดไอ้บ้าเนี่ย
นึกว่ามีแทงกันสาเตรียมช่อมมาด้วย
กินอะไรเราเธอถึงได้งามแสนงาม
กินน้ำเข้าไป
กินอะไรเราเธอถึงได้สวยแสนสวย
กินกล้วยเข้าไป
กินอะไรเราเธอถึงได้ดีแสนดี
กินขี้เข้าไป
ชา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 
เอ้ยเรื่องฝีมือทำกับข้าวใครไม่สู้ฉันคนเขาเรื่องลือกันนะทั้งเหนือใต้ วันนี้รวมกลุ่มนะกันทั้งหนุ่มสาวทั้งอาหารหวานข้าว ทำไว้ผัดเผ็ดแมวดำต้มยำช้างเอ้ยแกงจืดเนื้อข้างนักกะกอไผ่ชูชีข้างคกกะลาจิงจกปิ้ง ทั้งตุ๊กแกผัดขิงลิงยัดไส้ลูกปืนแกงส้มรสกลมกลมเก่าเล่าลูกบอมใส่หอมหัวใหญ่คอนผัดพะแนงชะแลงเปรี้ยวหวานกระบองทอดมันหัวควานชุบไข่ ชุบไข่ซุปลูกระเบิดใส่ใบบัวบกสารมันมีดพกห่อหมกปืนใหญ่
ของหวานก็มีรสดีเด่นนั่นคืออีโต้แช่เย็น แซ่บไส้ตะพกหวานกรอบจอบแช่อิ่มน่าถ้าไม่เชื่อก็ชิมมันจะติดใจ ทั้งต้นตาลเชื่อมต้นกล้วยฉาบแกงบวชอี ดาบฉันก็ทำได้
มะพร้าวหรือก็ใส่กันไปทั้งเปลือกกินแล้วตาเหลือกพากันหลงไหล
เชิญมาริมรถเข้ามาทดลองว่าฝีมือของน้องเด็ดแค่ไหน
เชิญตามสบาย หายห่วงกินแล้วท้องรวงกันทุกราย
โอ้ย จะกินได้ปะเนี่ย
มาฟังลูกศิษย์คนนี้บ้าง
เฮ้ยได้นะ
ได้แน่ๆอืม มาสมันแกงแก้วตาหอมยีรารสร้อนแรงใช้ได้ได้คลื่นแกงแรงอยากให้ไฟฝันหา พริกใหญ่ใส่สารพัด วางจังจัดลายเหลือตรา รสดีด้วยน้ำปลาญี่ปุ่นลำยำยวนใจ ตับเหล็กลวกหล่นต้มเจือน้ำส้มโรยพริกไทย โอจา จะหาไหนไม่มีเทียบเปรียบเหมือนนาง งงงงไหมล่ะงงไหมงงสิ
นี่กลอนที่เองร้องเมื่อกี้เนี่ย ในหนังสือเรียนลูกข้าก็มี
เหรอ
อืม
ครู แน่ใจนะว่าเพลงนี้ครูแต่งเองอะ
แม่สวยซับสวยซ้อน สวยไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาว สวยตั้งแต่เย็นยันเช้า ช่างไม่รู้หนาวไม่รู้ร้อน ตาแม่กลมกลมกลม เหมือนขนมถ้วยฟู ครั้นเมื่อมองเห็นหู เหมือนใบชะพู ห่อเมี่ยง เอ่ย
โอ้พ่อเทพบุตรหลุดจากฟ้า ร่วงลงมาใกล้ๆในใจหนู พันเรียงเหมือนเม็ดข้าวโพดน่าเอ็นดู อยากจะรู้โอ้พี่จ๋ามากี่คน
มาคนเดียว กูมาเยี่ยว แถวแถวนี้
นางกากีสองใจไร้เหตุผล
ด้วยหัวใจ อยากเก็บไว้ทั้งสองคน สุดจะทน เกิดมาสวย
เอ้า โอ้ยนึกจะจบก็จบ อุ้ยดังหักเฮ้ยเสียเวลาเยี่ยวกูหมด
อยากจะรู้นักเชียว ว่าจะเยี่ยวอีท่าไหน
โอ้ยพอเถอะ
เอิงเอ
อเออเงยทำเป็นอวดดีมีวิชา เสนอหน้าคิดว่าแน่
วิชาของเองละเช้าชำเย็นชามอย่ามาเหยียดอย่ามาย่ำอย่ามาแย่
แม่พยองคิดว่าสมองฉันนำเดี๋ยวมึงดูกูทำนี่แหละของแท้มึงไม่มีพิษสงมึงอย่ามาคงมึงอย่ามาขู่
กูเปรียบเหมือนงูละแผ่แม่แบ้
โอ้ย กูก็ไม่ท้อกูขอประทะ
สาระ แน่
เรื่องกลอนใครจะเก่งเรื่องเพลงใครจะคล่อง
วันนี้มึงต้องละแพ้กูแน่ แง แล้วก็แก่
ก็ โอ้ยน่ารำคาญเว้ย เราก็ศิษย์มีครูไอ้เราก็หมูมีมันถ้าจะมาว่ากันมันก็ต้องแก้เรื่องศิลปะเรื่องวัฒนธรรมเรื่องร้องเรื่องรำเราก็เหลือแหละ
ละนาดปีกองหรือว่าของวงอีมงเท่งมงละแช่วับแช่แว่
อ๋อแช่แวแช่แวก็ยอมรับกันซะมั่งให้ฟังกันซะก่อนเรื่องกราบโครงกลอนฉันก็เหนือแก
พูดถึงเรื่องเพลงแล้วกูก็เก่งมาก
โอ้ยเก่งแต่ปากก็เดี๋ยวก็ป้อแปรแล้วอย่ามาทำอวดเก่งเป็นนักเลงกลอน
อย่ามาเห่าอย่ามาหอนอย่ามาแห่ อย่ามาแห่วิชาของแกละแค่หางอึง
โอ้ยวิชาของมึงก็เพิ่งจะอ้อแอ
โอ้ยอ้อแอ
เรื่องมาอ้อแอ
อ้อแอพูดถึงเรื่องเพลงหรือนักเลงมวย
เดี๋ยวมึงก็จะมวยเรียกหาแม่
เดี๋ยวโดดเตะหน้าใส่ไอหมาวัด
เพราะทอไอ้เห่าไม่กัดหรอกไอ้หมาแก
โดดถีบเบ้าตามึงให้หน้าหงาย
แล้วมึงจะร้องเป็นควายแงะแง
เอชาเอ
เอชาชาละชาชาหน่อยแม่
แอ
แงะแง แงะแงะลูกควายหลงแม่จะกินนมใครกินนมตะกะแตนท้องแบนหัวใสตะละลา ต้อนเอาไว้เอาไว้บ้านเราเอาไว้ใต้ถุนเอาไว้หุ่นน้ำข้าวขโมยมามาได้พากันเห่าตะละลา